โอเคในวันนี้เราก็จะมา เล่น minecraft โลกที่เว้ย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 โลกที่มีแต่แมลงเรียกว่าฮีโร่บาย ไป โลกที่มีแต่แมลงนะครับ
แต่เราไปตัดต้นไม้ก่อนดีกว่า
<laughs> ถ่ายคลิป โลกที่มีแต่แมลง
ก็จะมี แล้วก็ตัดอันนะ
เยี่ยม
เก็บบอกดีกว่า
ไม้หายไปไหนนั่นเนี่ย โลกที่มีแต่แมลงฟังไม่ผิด
มีแมลงอะไรเยอะมากเลย
มีแมลงหลายชนิดนะ
อืม
minecraft โลกที่มีแต่แมลงอย่างเช่นทุกคนมาดูเนี่ยมันเกิดแล้ว
ว้า
มันขยายตัว
วิ่งหนีก่อน พูดไม่ทันขาดคำโผล่มาเลย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
จะพูดคำหยาบ โอเค มันคือด้วง
ด้วง
เฮอร์คิวลิสแต่ว่าพี่ว่าเราทำอาวุธก่อนดีกว่านะครับทุกคน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาวุธ
ครับไม้สติ๊ก
ไปไปไป ตอนนี้เราไปตัดไม้กันต่อก่อน
รอด้วย
จะกลัวอะไรนักหนาถ้าเราไม่เข้าไปใกล้มันมันก็จะไม่กัดเรา
เออนั่นแหละ รู้อยู่ แต่ว่าจะตัด แล้วเมื่อกี้จะเข้าไปใกล้มันทำไมล่ะเชื่อ ไว้ตรงนี้แหละ
โอเคนะ เอาตัวค้าไปด้วย
ขอโทษครับน้องมา แต่ตัวครับน้องอยู่ไหนเนี่ย
ชิบหายวิ่งเร็วชิบหายแมลงพวกนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆแค่มัน แค่ด้วงก็จะ โอ้โหอันตรายขนาดนี้เลยเหรอ ช่วยด้วย มาตรงนี้หน่อย เร็วค่ะมันก่อน เดี๋ยวพี่ช่วยนี่พี่มีควานอยู่เร็วมาก่อน
ขอตอบประกันกลัว
ไม่
กลัวกลัว
พี่พี่จะลงแล้วอ่ะลงมาลงมา
อ่ะไปดูไฟกับน้อง ไป
สามสองหนึ่งพุ่งไป
น้อง ปุ้งดี
น้องก็ตามพี่มาไป
ปุ้งกัน
โอ้ยโอ้ยตีมันตีมันตีมัน
เอ้ ยเอ้ ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันแบบว้าว
มันเฟด
มันไปเอาสปีดมาจากไหนวะ
แล้วน้องดู แกะ น้องมาช่วยแล้วเกอดวงว่ากระต่าย
แมลงพวกนี้ไว้ใจไม่ได้จริงว้ายแมลงสาบ
ก็ได้ช่วยน้องทีมปีดมันตีมันไม่ได้ ตีมันไม่โดนเลย
ล่อไปตรงอื่นล่อไปตรงอื่นเออตายแล้วขอเก็บชิ้นส่วนจากมันแป๊บ
ตายแล้ว เออ
ได้ได้ตัวด้วงมานะครับทุกคน
ตกใจหมดไอ้ค่ะ
มา มาเอาไม้กลับคืนได้แล้ว
มันไม่ไม้น้อง
เราจะไปสร้างที่พักกัน
นี่ครับ นี่หาตัดไม้ต่อ
แล้วเราก็ทำเตียงนะแต่แป๊บ ห้ามไปใกล้แมลงพวกนี้เด็ดขาดไม่งั้นมันจะขยายตัว เป็นไททันแล้วมันจะมาฆ่าเรา เห็นแกะอีกไหม
ไม่เจอเลย ฉันตัดไม้เพิ่มดีกว่า
ตอนนี้เราฆ่าได้ด้วงมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ
ถึงว่าเลือดมันก็น้อยอยู่
เฮ้ยแมงตัวทองว่ะ
เดี๋ยวต้อง
เออมันไม่กัด มันน่ารัก
เชื่องเชื่อง
กินได้ไหมมันกินไหม
เรา เชื่องก็กินหรือไม่กินนะ
ผมไปดูวิกิพีเดียมาแล้วครับ แมงตัวทองเนี่ยสามารถฟีดได้แล้วก็เลี้ยงได้ด้วย น่าจะกินดอกไม้หรือเปล่าวะ เนี่ยหาดอกไม้
วิ ทีเดียวมันจะ
มีมอดไปโหลดมอดมาก็ต้องดู โอเคมันไม่กินหรอมั้ง
เราจะหาที่สร้างบ้านไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะว่าจะทำ pickaxe สักหน่อย ไม่ได้สั่งกุ้ง โอเคนะ ทุกคน ผมเล่นเอาชีวิตรอดกันในโลกแมลง
ตอนนี้หิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วก็ไม่รู้สิ
จะหาอะไรกินดี
โอเคแล้วก็ต้อง ตัดทอด ตอนนี้ผมยังไม่มีเตียง
วะเจอต้นไก่มาก
อย่าไปยั่วมันนะ ว้าวเป็นฝูง
เนี่ย
หนี
อาปาทุฟ้าเราทุฟ้าเราตกตรงนี้
เราจะหนีไปทางนู้นหรือจะฆ่ามัน มาน้องฆ่า skeleton พี่จะฆ่า creeper
เออจะ
ให้รอให้ creeper ระเบิดดีกว่า
ตาย
เออ
ไม่รอน้องด้วย
น้องก็วิ่งฝ่ามาเลย พี่ก็ตายเหมือนกันเนี่ย
เออ
เห็นดีดอนโกม
จะตาย
มาเช
ตั้งวัน
โกมาเชโกดาเดตุตุมาเลิฟเดโกโชโอ
ช่วยหน่อย
แป๊บแป๊บ
หาที่ป้องกันแล้ว
อย่ามองหน้ามัน อย่าพึ่งนะพี่ขุดดินก่อนอย่าพึ่งเข้ามา อย่าพึ่งเข้ามากูบอกว่ามึงอย่าพึ่งเข้ามาไง
เฮ้ยน้องอยู่ไม่ได้
เอาก็วิ่งไปวิ่งมาก่อนกูขึ้นไม่ได้แล้วนี่มันติดนี่ เออ ไปเดี๋ยวพี่ขุดก่อนว้าย
ช่วยน้องเลยนะคะ
พี่มองหาตรงไฟตรงไฟ
น้องเจ็บไปแล้ว คือว่าเออ
โอเคนะครับมันก็ได้มีฝูง monster เข้ามาหาพวกเราแต่เนื้อเราล่ะ
เอ้า
มึงไม่เก็บเลย โอ๊ย
นึก อ่ะ ใจหมด
ปุ๊บนี่
คุณเอเป็น
แป๊บนึงนะ
จริงอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งที่จะขุดดินขังมันไว้ตรงนี้ ก็ตรงนี้แล้วก็ ก็ตรงนี้
ก็บัตรพอที่อื่น
นี่แต่แล้วกับดักซอมบี้
ไม่เห็น เผื่อภาพ
ใช้มือขุดนะ
สองหนึ่งตัว เนาะ
โอ้ย
ว้า ออก
อย่าเพิ่ง นี่ นี่ โอเคแล้วเราก็รอตอนเช้าเลย โอเคทีนี้ก็เช้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
เช้าละ
ผมก็ได้ทำการขึ้นไป เราได้บ้านของเราแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ขึ้นไป แล้วเราก็ต้องเอาโต๊ะค้าเข้าไปใน
เฮ้ยแมลงแมงมุมแมงมุม มันไม่ใช่แมลงนะมันคือแมง เพราะฉะนั้นมันจะไม่กัดเรา ตอนกลางวัน ไปเราไปตัดไม้กันต่อ
เดี๋ยว
เฮ้ยผมเจอแมงบ้ง
ไม่ได้ทำร้ายเรา
แต่ว่า พี่กลัว เผื่อบางทีอาจจะ ทำร้ายเราในว่ารูรูเราอยู่ไหน
ดูนี่
โอเคโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราจะทำบ้านตรงนี้นี่ แล้วเราก็หาเตียงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขยายกว้างขึ้นก่อน
มันก็ค่อยจะมา
โอ้โห แล้วดูมัน เฮ้ย แต่ถ้า
ไม่แห้งเผาได้สองสอบนะ
เราคราฟโล่แล้วเราคราฟได้ไหม
บัดไม่เปลี่ยนได้แค่สอบกูกลัว เพราะว่าไม่แห้งแหวนตัดเอาเสาคุ้มห่างๆนะ
ทำไม คนที่ก็ ถึงจากกัน
ไม่มันเขียนหมดเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้น
มันมีงบเลยวะ
ยังไม่เข้าใจ แล้วไอเทมแมงอันนี้เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่ทราบได้
ต้นไม้ไว้
แต่ว่า
ตัดว่าถึงได้เงี้ยนี่
ถ้าให้เอาชีวิตรอดในป่าก็ได้สบายอยู่แล้วนะ
แกได้จังได้ไม่เผานะ
ลงไปไฟกับมันอีกดิ
เจ็บไป เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะไรเรามีสองคนมันมีตัวเดียว มาเลยมาเลยมาเลย
เหนื่อย ถ้าไม่กลัวตายอีกนะ
เออตายก็เกิดตรงนี้แหละ
ลำบากน้องก็ใกล้กันเลยนะ
มาสามสองหนึ่ง
ไป
ไป
ก็ใส่เต็มไร
กำลังไปไป
เดินตายตาย
เออ
ตาย
นั่นไงบอกแล้วเราชนะมันอยู่แล้ว
แล้วขึ้นกัน
แต่แป๊บ ไปหาตัดไม้ก่อน
ไปไกลขนาดนั้นไม่กลัวบ้างเหรอ
ให้เราไอ้ด้วงวะ ไอ้แมงดำโอ้
อะไรวะ เฮ้ย บอกแล้วมันเฮีย
ช่วยด้วย
กลัว
โดนกัดตูดมา
เราจะไปช่วยแล้ว
เออ
ให้เกิดให้มันเกิดแล้วก็มันก็ไปฆ่ามัน
เร็วเร็วเร็วไปฆ่ามันเร็ว
แต่วิ่งก็ช่วยหนูฆ่ามันเนี่ย
เออ
วิ่ง วิ่งเข้ากระโดดหามันจะตายจุงแมลง
มันติดต้นไม้เฮ้ย
เฮ้ยมันรวดไว้
โอ้ เออได้ไอเทมดวงมาอีกแล้ว
เอาขุดต้นไม้ก่อน
สวยนี่นะ แล้วเราก็ทำการขุดหินค่ะทุกคน พอวันต่อมาน่าจะใกล้น่าจะเช้าแล้วเออเช้า
แต่
เฮ้ย skeleton skeleton
ออกออกจะไปฆ่า
เพราะว่ามันได้ธนู เปียกนะธนูเน่า ให้เจอคนเล่ร่อนพ่อค้าเล่ร่อนแต่เราไม่มีมรกต
อืม เราจะไป แต่ว่าเรามาสร้างบ้านต่อกันนะเนี่ย
เออเอาหินมาอัปเกรดบ้านของเรา
เราน่าจะต่อ
อัปเกรดบ้านของเป็นบ้านของเรานี่ จึบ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 อืม
นี่แหละ
แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
หมด
ไปขุดเลย
เราต้องแป๊บนะเดี๋ยวเราไปกดอีกแป๊บ
ระวังมีแมงป่องด้วยแมงป่องชอบอยู่ในถ้ำ
ทำไม
พูดเล่นพูดเล่น มันไม่ใช่ถ้ำมันคือ ลานหินเฉยๆพี่พูดเล่นแมงป่องอยู่ทะเลทราย
อืมเราขุดนี้นะ
เออหินหมดนะสิ
ขุดเลย
ให้มันแม่งได้เยอะๆเลยนะ
ตัง
โอเคเราก็ได้หินมาแล้วนะ
ก็เยอะ
จากนั้นเราก็ต้องไปซ่อมบ้าน ทำให้บ้านเรามันเสร็จ ถ้าเราถ้าเราเป็นไปได้เราจะเลี้ยงแมงเต่าทองไว้ โอ้ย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  เราจะทำประตูนี่ตรงนี้ เอาเอาเป็นประตูไงนี่ไง นี่ประตูกว้างๆดิ อย่างนี้แล้วก็มาต่อตรงนี้ ไม่ต้องทำหลังคาว่ะ แมงพวกนั้นมันไต่ขึ้นหลังคาเราไม่ได้หรอก ไม่ใช่แมงมุม นี่ สวย จากนั้นเราก็ทำการค้าไฟกันดีกว่าไหม โอเคเราก็ได้ซ่อมบ้านของเราเสร็จแล้ว
แล้วน้องก็จะพัก
แล้วต่อมาเราจะทำทำอะไรเลย
เราจะ เปลี่ยนจากอาวุธ
ไม่เห็นมีแมลงอันตรายอะไรเลยว่ะ อยากเจอแมลงที่อันตรายเช่นแมงป่องอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยตอนนี้น้องก็ครับอาวุธดาบ
อืม
ขวานหิน
ไปหาไปล่าแมลงส้มดิ
ขวานหิน
แมลงส้ม
เป็นด้ามมันทำไมวะ
นี่มาดิ ล่าเพื่อความสนุก
เฮ้ยไม่ใช่ถูกตรงไหนว่าตัวมันเริ่มเลย
ไป
อืม
หนึ่ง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 
จะตายขวาน
โจ ไปขวานนั่ง
ว่ามันเล็บไฟขวานน้องยังไม่พังเราไป
นี่ มันเอามันเอาแต่หมุนวนพี่
เราวิ่งก่อนเราต้องคอยขึ้นบันได
Let go เดี๋ยวเธออยากพาคุณผู้ชม The Thailand ที่ไม่มียัน โอ้มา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  Let go เฮ้ยยุบ
เราลงด้วย
เฮ้ยมันไม่ได้ตามมาโห
โล่งใจไปหน่อย
นึกว่ามันตามมาซะละ แล้วเดี๋ยว
วิ่งวิ่งวิ่งมาเลย ทีละ เฮ็ดเฮ็ดตรงนั้นก็ในนั้นมันมีอยู่แล้ว
ฮะ
อ้าวว่าแต่ยึดไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงน้ำ เราหวังว่าข้างในนั้นมันมีอะไร
ก็คือถ้ำใต้น้ำ
มันแต่น้ำอือฮะ ตั้งแต่ แต่เราจะไปเป็นใครไหนกัน
เราก็แค่หาแมลง
จะหาแรงอีกแล้ว
หาแกะอุ้ย
แต่นี้มันเป็น มีแต่ไก่ว่ะ
ยังไม่เห็นแกะสักตัว
เออ มีปืน
แกะมันโดนกินไปหมดแล้วมั้ง ไปต่อไปต่อกลับบ้าน
ไปกัน
ที่เสือทองเหรอวะ
แต่ก็รอน้องด้วย
โอ๊ยตกใจ ตกเกือบตาย
เอ๊ะต้องหิวอ่ะน้องแลนจ้า
เอาก็ ตาย มันก็แลนได้มันกันนั่นแหละนะใกล้ถึงบ้านเราแล้ว ปีนขึ้นบันไดเลยนะห้ามเปิดประตู
ทำไมต้องมีขึ้นบันได น้องเดินพูดจ้าเลย ก็ไปย่างไก่ให้น้องเกินหน่อยได้ไหม
เออได้ ได้อยู่แล้ว
อดีตต้องเดินช้ามาก
อย่าพึ่งพี่หานี่ก่อนนี่เตาอบ
เดินอ่ะ
ยางก็ยางวะ ไก่ก็มีตัวเดียวซะด้วย พี่ก็หิวคักเหมือนกันนี่
ก็หิวเหมือนกันนะเนี่ยน้องนอนมาก
โอเคคืนนี้ก็ธรรมดาแหละ ก็มีพวก monster แต่ที่พีคก็คือ เราต้องนอนแล้วแต่ผมยังไม่มีเตียงก็ต้องรอให้เช้าอยู่ดี ตื่นเช้ามาก็โดน creeper ระเบิดตายเลย
โอ้โหเมื่อระเบิดตาย
อย่าอย่าล่อมันมาทางบ้านรีบล่อมันไปทางอื่นเร็วเดี๋ยวมันระเบิดบ้าน เราทิ้ง
กำจัดมันด้วยเนี่ย
ว่าไงลูก เก็บขยะพ่อว่าเก็บขยะมาจะเคลียร์
ว่าทำไมไม่เพิ่มความสูงบ้าน
อันศูนย์เก้าสองศูนย์สองเก้าได้ปะเท่า ละเมอ
เพิ่มทำไม มันก็ระเบิดบ้านเราทิ้งสิให้
บ่ได้แล้ว
ฮะ
อ้วนของหลายกูมูเลยในบรรดาเสือสองสองเก้าได้สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยพุ่นอีเสียบแมงอิหยัง
ไม่ได้วะ
เสียมาดอก
ราคาไปสองอันนะ
ต้องคักต้องแง่ผม
ลูกคิดว่าสิมาอยู่บ่
นี่
เอามา
บ่ สิเถียงเบิดมื้อ
ว่านอนอูเหรอ แต่เมื่อนอนอูเหรอ
โอ้ยเอ้ยเจอแมงป่องแล้วไปล่ามันกัน
โอ้ยขี้เกียจไล่อีกแล้ว
เลือกเอาเลยจะเอาตัวไหน
เฮ้ยแมงป่อง
หนู
เอาเราก็จะวิ่งขึ้นมาขึ้นตรงนี้ วิ่งเข้ามาขึ้นตรงนี้น่าเจอแมงป่อง
เนี่ย โทรถามพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าว่ามีอยู่หา
ทุกคนเจอแมลงชนิดใหม่
หาเก้าเจ็ดหาเจ็ดเก้า มันก็เปิดแผงของไอ้ป้าเบื้องป้ามีสี่
ว้า
มันตามมาไหม
เจ็ดเก้าอีกเจ้าว่ะ
ไม่ตาม
แล้วมาหมดสามชุดเลย
มันอยู่
เลือกเอาเลย
ตรงนั้นน่ะหนักมัน
ดูตัวหน้าใส่สวยๆ
สุขสีบ้ามั้ง ไม่ตาม
ถึกถึกเลขกาฬสินธุ์ได้ไหม
อันนี้เจ็ดเก้าอันนี้ก็เจ็ดเก้าอันบ่
เฮ็ดจีวิ่ง
เนี่ย
ว้ามืดไปหมดเลยมันมืดไปหมดเลยอ่ะ
อาศัยเลขอันนั้นตัวลูก
ก็ดับมือมาเลยเว้งไว้อะ
อาศัยเลขหน้าเลขหลังเอาตัว
เจ้าที่ก็จะได้น้องเจ้าน้องก็จะได้
ถ้าไม่จริงก็ตีแล้วนะ
มันโคตรมืดเลยตอนมันตีเราอะ
ไม่ได้ว่านะ
แต่ว่าก็ถือว่า
มามามาน้องไปล่อมันอยู่ข้างบนพี่จะขึ้นไปด้วย
เอาแม่ท่านแม่ว่า
มันอยู่แถวบ้านเราใช่ไหมตอนนี้
เอาก็คือบ่เอาตัว
อยู่นู่น
มาไอ้แมงป่อง
วางมืดมนด้วย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
กลับมาที่บ้านปีน
โอ้
มันได้อยู่ทางนี้ ปีนเร็ว
รอทำนี้มาดูแล้วบนวางอยู่เด้
เอาเห็นมันไหม พี่ร้อนไปหมดแล้ว
ก็รอแป๊บ
ตอนนี้เราเล่ล่อให้แมงป่องยักษ์มาบ้านเราเสร็จเรียบร้อย
เออ แต่เราตีมันไม่ถึงนะ
โอ้ยตีน ตีน
มันนี่สิว่าไอ้แมงป่องเดี๋ยวต่อบล็อกที่มันขึ้นมา แล้วเราก็จะเกิดใหม่ตรงนู้น ถ้าเราก็จะขังมันไว้ในบ้าน
แล้วเราจะฆ่ามันยังไงวะ ต้องหาบ้านใหม่เลยนะ เพราะว่าไม่ต้องให้มันขึ้นมาหรอก อย่าให้มันขึ้นมาเฮีย
มา
ทำ
มันเข้ามาเลย
ไป
เปิดเปิด
ประตู อย่าเปิด
แล้วก็หลบซ่อนอยู่ในชั้นใต้ดิน
เอา
ปิดมันไว้
จะส่งเจ้ามือไปคิง
ทีนี้แหละปิดประตูเลย
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าน่ะ
มันไปถึงเออมันตีน้องมันตีน้องทิ้งด้วยเหรอ
โอ้ยมาสร้างว่า
ต้นไว้แต่ใส่นี่เนาะสู
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
ต้นไหนต้นยอดเหรอวะขายตะลองเอาเหรอ
ตอนนี้เราจะขุดหลุมให้มันลงมาติดกับดักในหลุมวิธีเดียวที่จะฆ่ามันได้ก็คือให้มันติดกับดัก
เออ สองหนึ่งหนึ่งสองจะว่ามันเจ้าได้แล้วว่ามัน
ของเรา เราต้องตายด้วย
เจ้าแล้วข่อยส่งให้เจ้ามือแล้วเมื่อคืน
น้องที่เจ็บตายเหรอ
ไม่พี่จะล่อนี่
สะไอ้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ เพียงแต่ว่า
เข้ามา
ไม่ได้ส่งให้เจ้าซื้อๆข่อยก็บอกแล้วข่อยส่งให้เจ้ามือแล้วเมื่อคืนนี้เห็นไหม
นี่ก็ล่อมันไปที่หลุม แต่ตัวใหญ่ขนาดนั้นมันจะตกได้เหรอ
บ่รู้จักแล้ว เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งนั่นให้เดี๋ยวข่อยส่งหา เจ้ากับเจ้ากับแม่ของเจ้านะพี่ บอกเลยเดี๋ยวจัดให้ รายการหลัง เอาเพิ่มรถเอาเพิ่มรถไอ้ต้องยักไว้
มันอยู่ไหนน้องเห็นมันไหม
ก็อยู่นู่น
เรื่อง
แถวนี้ใช่ไหม
เรื่องแล้วเรื่องบ้านจริง
อือฮะ
อยู่ตกหลุมใช่ไหม โอเค
ที่ทำให้เขา
อยู่นี่ใช่ไหม
ก็เป็นคน อยู่นี่ เงินมาแล้ว
กูไม่ได้ส่งให้มึงแล้วมึงก็อย่าอยู่งี่เง่าอยู่ได้
ตกหลุมตกหลุมตกหลุม นี่ตรงนี้
หนึ่ง
มันไม่ตก
ขยายหลุมก่อนขยายหลุมก่อน อาจจะตกหลุม
อยากได้ตลอด
พี่มันตกหลุมแล้วพี่ก็ไป
โอเค โอเคตอนนี้แหละฮึ รอมันตกหลุมได้แล้ว
อืม
เสียงดังให้ยังแบบนี้ ค่อยๆก็ได้ลูกสองคนเอง
แล้วเราก็
ตอนนี้นะครับทุกคน เออ
ไง ตายหรือเปล่า
ตายแล้วตายแล้ว ยังไม่ทันได้ได้ไอเทมแมงป่องเลย
มาลงกัน
ไอเทมแมงป่องใครได้น้องได้ไอเทมแมงป่องหรือยัง
ไม่ ในตัวไม่มีเลย
น้องพาพี่ไปไหนพี่ตาบอด
แล้วพี่อยู่ไหน น้องเห็น น้องอยู่บ้านโอเคเห็นชื่อพี่แล้ว ไม่วิ่งไป
น้องพาพี่ลงหน่อย
วิ่งอยู่
ไปพี่จะเดินตามน้องไปตามไปดิ
ไป
ไปดิน้องก็เดินไปดิ
ก็เดิน
เอาไปหันไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น ฮัลโหล
ไปเดินต่อ
ออกไปเมืองเลยเหรอบ่เนี่ย
เดินมานี่
โอ้
เฮ้ย
มาอยู่ตรงไฟดิ
รถด่วนไปรษณีย์
เฮ้ยพี่ติด
ตรวจกันแต่วันนี้เอาไอ้
คนตาบอดที่จะมองเห็นไฟได้ไงวะบักเหนามึง
สองเก้าได้ไป กับหนึ่งสี่เจ็ด
รู้จักแยกแยะหน่อย
พี่ก็มาทางอะไรเนี่ย
เออเจอแล้วเจอแล้ว
จะปิดประตูด้วยนะ
โอเค ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยละ แล้วก็รอแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะไป